สวัสดีครับผมนัทอีซี่โค่ยนะครับ พอดีเนี่ยผมได้รับคำถามมาจากนักเลี้ยงเนี่ยหลายคนแล้วก็ถามมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ ช่วยจัดปลาให้หน่อยคือจะเลี้ยงปลาเนี่ยจะเลือกปลาลงบ่อเนี่ยยังไงบ้างนะฮะคราวนี้วันนี้เราก็เลยคิดขึ้นมาโอเคเราทำ EP เนี้ยแล้วก็ ให้ความรู้กับนักเลี้ยงเนี่ยขึ้นมาสัก3เรื่องก็คือ1เนี่ยจะจัดปลายังไงนะครับคือความสำคัญของการจัดปลาแล้วก็ปลาที่จะจัดเนี่ยส่วนใหญ่จะจัดยังไงแล้วก็เนี่ยวันนี้เรามีตัวอย่างการจัดปลามาให้ดูหลายๆประเภทนะครับสักประมาณ 5-6 แบบนะครับ ปกติเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แบบนักเลี้ยงเนี่ยจะเจอ ก็คือว่าโอเคชอบไปหมดเลยแล้วก็หยิบปลามาแล้วเอาเข้าบ่อแต่คราวนี้เรามักจะลืมคิดไปครับว่าเวลาเอามาลงบ่อแล้วภาพรวมเนี่ยมันดูสวยไหมอย่าลืมนะว่าบ่อของนักเลี้ยงแต่ละท่านเนี่ยดีไซน์มาก็ไม่เหมือนกันบ่อบางคนเป็นน้ำตกบ่อบางคน เป็นสี่เหลี่ยมหรือบางท่านเนี่ย ทาสีบ่อเนี่ยเป็นสีดำบ้างบางทีก็ทาสีบ่อเป็นสีฟ้าบ้างซึ่งอย่างบางทีเนี่ยเวลาปลาเนี่ยเอาลงจริงๆแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะดูไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาดูกันว่าโอเคเขาจัดปลากันยังไงอันนี้คือความสำคัญเพราะนั้นน่ะมันต้องดีไซน์ตั้งแต่แรก ครับคราวนี้ปกติเนี่ยจริงๆเราเคยพูดกันไป EP ก่อนๆแล้วล่ะว่าปกติปลาคาร์ฟเนี่ยเวลาเขาแบ่ง สายพันธุ์เนี่ยเขาแบ่งกันยังไงหลักๆปลามันมีกันอยู่แค่2ประเภทนะครับก็คือโกซันเก้แล้วก็วาไรตี้นะครับโกซันเก้เนี่ยมันก็คือปลาหลักก็มีอะไรบ้างโคฮากุ ซันเก้โชว่าเนี่ยนี่เป็นปลาหลักนอกนั้นเนี่ยที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกวาไรตี้ทั้งหมดนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมานั่งดูกันว่า เซตที่ผมแนะนำให้เนี่ย มีอะไรบ้าง มาดูกันที่เซตแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดโพยนะครับทำการบ้านมา <laughs> เซตแรกเนี่ยฮะผมเรียกว่าเป็นเซต popular เซต popular เนี่ยคืออะไรส่วนใหญ่เนี่ยเซต popular เนี่ยจะเอาพวกโกซันเก้นำนะครับเอาเป็นว่าชุดละ10ตัวแล้วกัน10ตัวเนี่ยถ้าเกิดสมมุติ นักเลี้ยงเนี่ยจะเอาไปเลี้ยงสัก20ตัวคุณก็ไปจัดเปอร์เซ็นต์เอาเองแล้วกันแต่ผมคิดขึ้นมาสักประมาณ10ตัวนะฮะเซตแรกเนี่ยเซต popular เซต popular เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เราอยากให้มีโคฮากุครับมันจะได้ดูแดงๆทั้งบ่อนึกออกไหมบ่อปกติเนี่ยมันมีตะไคร่สีดำๆเวลาว่ายเนี่ยขาวๆแดงๆเนี่ยมันดูตื่นเต้นเร้าใจเซตแรกเนี่ยผมได้โคฮากุ4ตัวนะฮะ มีซันเก้ตัวหนึ่งนะครับมีโชว่า2ตัวโดยที่แยกเป็นคินไดโชว่าและคลาสสิกโชว่าคินไดโชว่าก็คือโชว่าที่มีขาวเยอะนะฮะคลาสสิกโชว่าก็คือโชว่าที่แบบดำเยอะกว่านะครับแล้วก็ อาจจะมีตันโจสักตัวหนึ่งแหมเราเลี้ยงปลาญี่ปุ่นนะฮะเราก็ต้องมีสัญลักษณ์ธงชาติญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มันเป็นปลานำเข้านะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอีก2ตัวเนี่ยเราเปิดพื้นที่ให้กับวาไรตี้วาไรตี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเอาตรงๆนะฮะคือเอาที่ชอบไปแหละแต่จริงๆเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำส่วนใหญ่มันก็ไม่พ้นสายพันธุ์ที่คนรู้จักกันดีอย่างเช่นชิโร่สักตัวหนึ่งนะครับหรือปลาสีเดียวสักตัวถามว่าเอาปลาสีเดียวมาทำอะไรเอามานำฝูงนะฮะไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้แบบว่าจะต้อง fix ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เป๊ะๆนะอันนี้คือคำแนะนำนะครับเพราะว่าหลายท่านถามมาเยอะมากผมก็บอกว่าโอเคเซตที่1เนี่ยผมเรียกเซต popular ครับผ่านไปแล้วกับเซตแรกนะครับเซต popular vote คราวนี้มาเซตที่2กันบ้างนะครับ เซตที่2เนี่ย คนบางคนอย่างเงี้ยผมต้องพูดคำนี้ดีกว่าผมรู้จักนักเลี้ยงมาหลายท่าน บางท่านเนี่ยชอบแต่ปลาโกซันเก้เลยเพราะพูดตรงว่าคือมันเหมือนกับยังไงอะฝีมืออาจจะเริ่มพัฒนาไปเยอะแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาเลี้ยงปลามาเยอะแล้วเขาก็จะเอาแต่โกซันเก้คราวนี้โกซันเก้เนี่ย ผมเรียกเซตนี้ว่าเซตโกซันเก้เลยนะฮะส่วนที่ว่าโอเคนักเลี้ยงเนี่ยจะเอาไปเทในฝั่งไหนเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมจัดแบบนี้แต่ถ้าเป็นผมเอานี้ส่วนตัวผมนะผมจะเลือกให้มีโคฮากุ6ตัวแต่ในโคฮากุเนี่ย ผมได้มีตันโจตัวหนึ่งคือมีโคฮากุ5ตัวโคฮากุเนี่ยอาจจะเป็น1ตอน2ตอน3ตอน4ตอนอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะชอบแบบไหนแล้วเราก็เอามาสะสมไว้นะฮะโดยใน6ตัวเนี่ยมีตันโจไว้สักตัวหนึ่งนะครับ มีซันเก้สัก2ตัวนะครับซันเก้เนี่ย2ตัวเลือกให้ต่างกันยังไงผมก็แนะนำเหมือนเดิมอีกให้ตอนมันต่างกันฮะหรือซันเก้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นพวกที่ว่าซูมิเม็ดใหญ่กับซูมิเม็ดเล็กอย่างเงี้ยครับอาจจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะฮะเพื่อมันจะได้แตกต่างกันนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยผมให้มีโชว่าอีก2ตัวก็คือเหมือนเดิมฮะแบ่งเป็นคลาสสิกโชว่าแล้วก็คินไดโชว่า คราวนี้บ่อโกซันเก้คุณเนี่ยก็จะแบบว่าดูแบบ ราชาขึ้นมามากเลยอันนี้คือบ่อแบบบ่อปลาดีปลาขั้นเทพอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จบกันไปเรียบร้อยกับเซตที่2นะครับ ต่อไปเรามาดูเซตที่3กัน เซตเนี้ยเท่าที่ผมขายปลามา <laughs> ก็เยอะนะครับมันก็มีคนที่ คือผมอะชอบไปที่อย่างที่บอกไปเยี่ยมบ่อลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบถามบอกว่าชอบปลาอะไรลูกค้ามีความชอบไม่เหมือนกันคนบางคนเนี่ยบ้าปลาสามสีมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเซตที่3เนี่ยคือเอาแต่ปลาสามสีอย่างเดียวเลยมีซันเก้ 50% โชว่า 50% ก็คืออย่างละ5ตัวคราวนี้มันกลับมาเรื่องเดิมฮะ ซันเก้โชว่าเนี่ยจะเลือกต่างกันยังไงผมแนะนำฮะอย่างสมมุติถ้าเกิดซันเก้5ตัวเนี่ยอาจจะเลือกที่แบบตอนไม่เท่ากันแล้วใน5ตัวเนี่ยในตอนที่ไม่เท่ากันเนี่ยอาจจะเลือกดำเขาเรียกดำใหญ่กับดำเล็กอ่ะอย่างที่บอกว่าซูมิ เล็กๆกับซูมิใหญ่ๆซันเก้มันก็มีซูมิของมันหลายประเภทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกซันเก้แบบนี้ส่วนโชว่าเนี่ยมันมา pattern เดิมฮะคลาสสิกโชว่ากับคินไดโชว่าผสมกันมันก็จะดูสมดุลนะครับหรือแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคนชอบสามสีอย่างเดียวคืออยากจะเป็น คลาสสิกโชว่าอย่างเดียวก็ไม่ว่ากัน จะซันเก้ประเภทเดียวก็ไม่ว่ากัน แต่ผมอ่ะให้น้ำหนักในการแบ่งอย่างละครึ่งเนี่ยเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นในนี้เซตที่ 3 ก็ประมาณนี้ฮะต้องลองจัดดู เมื่อกี้ 3 เซตนะครับ เรามี popular ไปแล้วนะครับ เรามีโกซันเก้ไปแล้ว แล้วมี 3 สี 3 สีเนี่ยก็ถือว่าเป็นโกซันเก้เหมือนกันนะคราวนี้เซตที่4เนี่ยเรามาพูดถึงว่าปลาวาไรตี้ดีกว่า ผมเองเนี่ยหัดเลี้ยงมาใหม่ๆเนี่ย ปลาที่ผมซื้อก่อนเลยคือปลาวาไรตี้ครับ เพราะว่ามันเยอะมากนึกออกไหมโกซันเก้บางทีเรามองว่ามันมีแค่ 3 แบบ มันอาจจะไม่เร้าใจสำหรับนักเลี้ยงมือใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเซตปลาวาไรตี้มาโผล่ขึ้นมาอีกอันนะครับ ปลาวาไรตี้เนี่ยถามว่าสายพันธุ์ปลาคาร์ฟเนี่ยมัน มีโคตรเยอะฮะแต่ถามว่าโอเคอะถ้าสมมติผมจะเลือกสัก10ตัว ผมจะเลือกอะไรบ้างนะครับ ก็มีอันแรกเลยนะครับ ซูซุย ซูซุยก็ปลาที่เป็นปลาด้อยหลังมีกระดูกนะฮะ อาซากินะครับอาซากิก็จะเป็นแบบต้นกำเนิดก็จะเขาเรียกตระกูลเดียวใกล้ๆกับซูซุยนะฮะ โกโรโมะโกโรโมะนะครับก็คือเป็นปลาขาวเหมือนโคฮากุแต่ว่าพื้นที่สีแดงเนี่ยมันมีดำซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ โงชิกินะฮะโงชิกิคือปลาที่ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า5สีครับแล้วก็โงชิกิเนี่ยมันจะเป็นปลาที่เขาเรียกอะไรอ่ะเลี้ยงแล้วมันเร้าใจอย่างหนึ่งคือ พื้นหลังมันเนี่ยมันจะเป็นสีดำหรือสีเทา มันก็อาจจะผุบๆโผล่ๆได้ฮะเขาเรียกว่าไม่จางลงก็เข้มขึ้น มันก็เร้าใจนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยโอจิบะ นะฮะโอจิบะเนี่ย เป็นปลาที่เป็นสีเขาเรียกอะไรพื้นฐานเป็นสีเทา แล้วก็ pattern เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะฮะอันเนี้ยสีก็แปรเปลี่ยนไปตาม เขาเรียกเฉดของบ่อนะครับ มันก็จะคล้ายๆใบไม้ร่วงประมาณนี้โอจิบะนี่ก็จะเสริมความแปลกของในบ่อด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยคุตากุคุตากุเนี่ยเป็นปลาเงาฮะเป็นปลาเงาที่ว่า pattern เนี่ยออกจะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ อันนี้คือเวลาเลี้ยงเนี่ยเงาแล้วก็ ในเขาเรียกอะไรอะหลังเนี่ยก็จะมีเหมือนกับ มันไม่เชิงตะข่ายแต่มันเหมือนกับเป็นเกล็ดมามันจะเป็นฟุกุลินมันจะเป็นสีดำๆที่เขาเรียกว่าเม็ดขนุนนะครับ ตัวถัดไปนะครับของปลาวาเลตี้เนี่ย ผมแบ่งให้พวก ฮิวซิลิกับชิโร่เนี่ยถือว่าเป็นพวกเดียวกัน ก็คือว่ามันเป็นปลาสองสี คุณก็เลือกเอาแล้วกัน คือถ้าเกิดชอบฮิวซิลิก็คือแดงดำก็เอามาลง หรือจะเป็นชิโร่ขาวดำก็เอามาลงก็ได้ หรือในตระกูลชิโร่เนี่ยจะเป็นเบโกะก็ได้ คือ 3 สายพันธุ์นี้ผมให้เลือกเอา1ตัวชิโร่เบโกะคือปลาดำที่เป็นดอกๆนะครับ คือจะเป็นมีสีดำเป็นเล็ก ๆนะครับ คราวนี้ตัวถัดไปนะครับ อยากให้มีปลาสีเดียวครับ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดไหนๆก็มีวาไรตี้แล้วส่วนสีเดียวเนี่ยชอบแบบไหนชอบสีไหนคุณเลือกเอาเลยฮะไม่ว่าจะเป็นคาราชิ เบนิกอย ชากอย โซลากอย สารพัดกอยนะครับ คือแบบเลือกได้เยอะนะครับ ตัวถัดไปเนี่ย กี่ตัวแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วถึง10ตัวหรือยังก็ไม่รู้อ๋อพวก ผมใช้คำว่าพวกตันโจประหลาดนะครับตันโจประหลาดเนี่ยพวกอะไรมั่งตันโจคุตกุอย่างเงี้ยฮะอันนี้สำคัญมากเลยคือเป็นปลาหายากครับแล้วปลาที่ต้องพูดตรงว่า ปีนี้ฟาร์มเรานำเข้าเยอะมากนะฮะแล้วก็ ภูมิใจนำเสนอมากให้ลูกค้าเนี่ยเลือกไปเลี้ยงหลายตัวแล้วเป็นปลาที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับคืออันนี้สวยหรือว่าโอเคอาจจะเป็นพวก ตันโจซันเก้นะฮะคือหรือ ตันโจโอจิบะหรือเขาเรียกว่าเป็นตันโจที่มัน ไปรวมกับวาไรตี้อื่นนะครับอันนี้ก็เป็นพวกนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับ จ้ะนับดูซิกี่ตัวแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ก็ นั่นแหละเกือบจะครบแล้วครับนี่ก็น่าจะได้แล้ว10ตัวแล้วครับวาไรตี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาวาไรตี้เนี่ยลงได้ส่วนคราวนี้ถ้าเกิดเจอแบบพวกที่แบบชื่อประหลาดประหลาดอย่างเช่นพวกคิคุซุยเบนิคิมงริวเบนิคิโคคุริว พวกนั้นผสมได้หมดนะฮะไม่ใช่ปัญหาหลักๆอย่างเดียวเนี่ย point ของการเลือกวาไรตี้เนี่ยถ้าเป็นผมเลือกเนี่ยคือผมแค่จะเลือกไม่ให้ซ้ำกันหมายความว่า ถ้า 100% เนี่ย ผมจะมีไม่ให้ซ้ำกันเลยสักแบบถ้าคุณมี10ตัวผมก็จะเลือก10ตัวที่ไม่ให้ซ้ำกันสักแบบนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่น่าเบื่อคือวาไรตี้ล้วนๆไปเลย มาถึงชุดที่5โอ้โหจัดเยอะจัดเยอะอยู่นะครับเนี่ย <laughs> จริงๆอะปลาคาร์ฟมาเลือกตามความชอบนะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรฮะ EP เนี้ยมันเป็นเรื่องของไอเดียครับคือเอาไอเดียมาให้ดู อันนี้5เนี่ยปลาสีเดียวครับอันนี้จะบอกว่า EP ก่อนๆเนี่ยที่เพิ่งไปถ่ายลูกค้ามาที่สระบุรีเนี่ยถ้ายังจำกันได้เนี่ยคุณตั้มเนี่ยที่ว่าเป็นเจ้าของร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นนะครับอร่อยอร่อยที่แบบอร่อยมากเนี่ยก็เราไปดูบ่อคุณตั้มเนี่ยปลาสีเดียวจะเยอะนะฮะเซตเนี้ย ผมจัดว่าเป็นปลาสีเดียวเลยเป็นเซตปลาสีเดียว เป็นเซตที่5นะครับปลาสีเดียวเนี่ยผมเน้นอะไรบ้างผมเน้นสีนำก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมบอกวาไรตี้ทีหลังนะครับเช่นอะไรบ้าง สีเงินเนี่ย พลาตินั่มโอกอนนะครับสีทองเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกยามาบูกิโอกอน มูกาชิโอกอนหรืออะไรสารพัดโอกอนที่มันเป็นสีทองนะครับ สีขาวบางคนชอบปลาสีขาวล้วนนะฮะชิโร่มูจิอย่างเงี้ยเป็นต้น สีแดงกลุ่มสีแดงเนี่ยผมให้พวก อากามัตสึบะหรือจะเป็นดอยสุก็ได้นะฮะแต่ว่าโทนมันเป็นแดงๆนะครับ สีเทาเนี่ยเป็นกลุ่มพวกโซลากอยนะฮะพวกโซลากอยเนี่ยจะเป็นโซลากอยธรรมดาหรือจะเป็นโซลากอยดอยได้หมดนะครับสีส้มออกแดงๆเนี่ยเบนิกอยครับ เนี่ยช่วงนี้นี่ของคาราชิกำลังดังฮะเบนิกอยเดี๋ยวฟาร์มเราก็มีนะครับ นะฮะแล้วก็พวกชากอยครับชากอยเนี่ยมันก็จะมีชากอยเขียวกับชากอยแดงไหนๆถ้าเกิดจะเล่นปลาสีเดียวแล้วเนี่ยหามาให้ครบครับชากอยนี่มี2แบบ ชากอยแดงเนี่ยจริงๆสีอาจจะออกน้ำตาลแดงหน่อยนะฮะชากอยเขียวก็จะออกแบบสีขี้ม้านะครับเขียวขี้ม้า แล้วก็พวกกลุ่ม คินมัตสึบะคินมัตสึบะเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าคือปกติเนี่ยคนบางคนมีความเชื่อครับว่า เลี้ยงปลาที่มีตะข่ายมันคือตะข่ายดักทรัพย์ครับแล้วคราวนี้เนี่ยคือถ้าเกิดปลาสี โทษทีฮะเมื่อกี้คินมัตสึบะเนี่ยสีเงินครับคือถ้าเกิดอย่างบางทีเนี่ยเอาไว้ดักเงินดักทองส่วนถ้าเกิดเป็นสีทองเนี่ยแล้วก็มีตะข่ายเขาเรียกคิมัตสึบะนะฮะมันก็จะออกทองทองเหลืองๆหน่อยโอ้นี่แป๊บเดียวก็10ตัวแล้วครับนี่เราสามารถหาปลาสีเดียว ครบ 10 วาไรตี้ได้โอ้โหเห็นไหมไม่ใช่เรื่องยากครับคนบางคนชอบปลาสีเดียวก็สะสมเข้าไปฮะนี่ก็คือเป็นอีกชุดหนึ่งที่นำเสนอนะครับ
โอเค
ยังมีอีกครับยังมีอีก <laughs> อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วโอเคนอกจากนั้นผมก็คิดไม่ออกเลยเหมือนกันนะครับชุดสุดท้ายเนี่ยผมใช้ชื่อว่า ปลาแบบเดียวกันทั้งบ่อปลาแบบเดียวกันทั้งบ่ออันนี้ผมเคยเห็นลูกค้าบางท่านเนี่ยคือ เลี้ยงตันโจอ่ะทั้งบ่อเลยฮะตันโจอย่างเดียวเลยครับอันเนี้ยเข้าใจว่าอย่างบางคนเนี่ยชอบปลาอะไรก็ชอบแบบนั้นเลยนะ อันเนี้ยเลือกไม่ยากเลยฮะสมมุติถ้าเกิดสมมุติเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งแล้วก็แบบว่าโอ้โหดูว่าถูกใจกับตัวนี้มากคุณเลี้ยงมันอย่างเดียวเลยครับทั้งบ่อเลยครับ เพราะฉะนั้นเวลาสมมุติว่าเวลามองเนี่ยมันดูแบบเขาเรียกอะไรมันดูเป็นยูนิคมาก ก็สวยดีครับน่ารักดีครับรู้สึกยังไงครับกับ6ชุดที่แนะนำกันไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเอาตรงคนเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยมันมีความชอบส่วนตัวเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งอันเนี้ยเป็นแค่คำแนะนำแล้วก็เป็นเขาเรียกแนวทางให้นักเลี้ยงอ่ะลองเลือกแบบนี้ซึ่งจริงอ่ะในแต่ละแบบเนี่ยนักเลี้ยงจะเอาไปปรับเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือฟาร์มเราเนี่ยนะครับ พยายามที่จะคัดสรรปลามาเนี่ยและให้ตรงกับสเปคเนี่ยประมาณไอชุดที่เรานำเสนอไปเนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ยถามว่าโอเคถ้ามีปัญหาเรื่องการจัดชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะปรึกษาเราได้ครับเดี๋ยวเราแนะนำให้ได้แล้วก็เราพร้อมที่จะจัดชุดให้ได้ไม่มีปัญหา วันนี้ก็ขอลานะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe แล้วก็คอยติดตามช่อง YouTube ของ Easy Koi Center กันอีกต่อไปนะครับวันนี้เดี๋ยวผมนัด Easy Koi ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ